<coughs> พี่น้องเบิ่งเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดแล้ว บัดนี้อ่อมไก่ อันนี้ซุปบักเขือ
เขือสูงนี่
ตำบักหุ่ง ไก่ทอด ไก่ย่าง จักหน่อยเสียงเสียวบักหอยมาใส่ ของแซ่บอีสานก็จั่งซี้ล่ะ ใส่เนาะ ติบข้าวเฮาเนาะ
แซ่บกว่านี้ไปกินอยู่คุณ ในป่า
ติบข้าวบ่ทันเห็นเอามาอยู่ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย ให้กินกับหยังนี่ ติบข้าวก็บ่มีนี่ ผักเกษตรก็แม่น ผักกระถินก็แม่นเนาะ จั่งซี้ล่ะ วิถีอีสานบ้านเฮานี่ ของแซ่บอีสานนี่ ติบข้าวมาแล้ว ติบข้าวมาแล้วนั่น ไปทางไหนมาทางไหนก็ขาดบ่ได้ดอก นี่ติบข้าวนี่ เป็นไงพี่น้อง จักหน่อยสิกินหมูกระทะ อันตอนนี้กินแบบลาวๆ ก่อน กินแบบอีสานบ้านเฮากันเด้อ นี่ติบข้าวนี่ นั่น
มาตะบุญ
ข้าวเหนียวนอน โอเคนะครับนอน เดี๋ยวส่งไลค์ส่งคลิปใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ